รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อทิศทางวิถีชีวิตเยาวชนไทยในประชาคมอาเซียน
อ่าใครมีน้องๆนะลูกนะอยากจะให้เรียน
สรรพสิ่งทั้งหลายดำรงอยู่พร้อมกับเจริญยั่งยืนไปได้ก็เพราะมีความสมดุลในตนเองคือความตอนหนึ่งในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงกระตุ้นเตือนขออภัยครับที่ทรงกระตุ้นเตือนให้ทุกฝ่ายตระหนักถึงการพัฒนาทุกสิ่งให้ยั่งยืนและดำรงอยู่ได้ จำเป็นที่ทุกฝ่ายต้องใส่ใจส่วนประกอบต่างๆของงานให้มีคุณภาพ เมื่อเสียงระฆังการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนถูกตีดังขึ้น ประเทศไทยรวงข้าวรวงหนึ่งในประชาคมอาเซียนได้ตระหนักถึงการสร้างความแข็งแกร่งของประเทศโดยมุ่งมั่นพัฒนาเยาวชนไทยบนวิถีไทย ต้นไม้ที่แข็งแรงย่อมมาจากรากที่ฝังแน่นในพื้นดินชั้นใด ประเทศชาติที่เข้มแข็งย่อมมาจากพื้นฐานทางสังคมที่แข็งแรงฉันนั้น การพัฒนาเยาวชนจึงเริ่มต้นโดยการเรียนรู้ภาษาทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเพื่อนบ้านอาเซียนเพื่อการเจรจาสื่อสารฝึกฝนให้ชำนาญในการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาตนเองอย่างตรงตามเป้าหมาย แม้ว่ากระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาเยาวชนไทยจะมากสักเพียงใด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการรักษาไว้ซึ่งวิถีรากเหง้าของความเป็นชาติ เป็นคนไทยจะต้องเรียนรู้ภาษาไทยและประวัติศาสตร์ไทยให้แตกฉานปฏิบัติให้เชี่ยวชาญในประเพณีท้องถิ่นตนขยายผลสืบรุ่นลูกสู่รุ่นหลานเพื่อในวันข้างหน้าเราจะยังคงเห็นความเป็นไทยปรากฏอยู่ในอาเซียนบนพื้นฐานการดำรงชีวิตตามแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีหัวใจหลักที่ว่าอยู่ได้ด้วยสิ่งที่มีอยู่อย่างยั่งยืน ซึ่งตอบสนองเจตนารมณ์ของอาเซียนภายใต้คำขวัญหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม วัฒนธรรมภูมิปัญญามาต่อยอดไทยสืบทอดประเพณีที่ล้ำค่าเยาวชนมุ่งมั่นพัฒนา รู้รักษาทำรงไว้ในทาตรี ในขณะเดียวกันหากเราหลงลืมตัวตนที่แท้จริง ก็ประดุจได้กับต้นไม้ที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วบนรากที่ใกล้เน่า ไม่นานต้นไม้ต้นนั้นก็ล้มลงตายในที่สุด เมื่อนั้นก็เท่ากับว่าเราสูญเสียเอกราชของความเป็นชาติลงไปแล้ว ไม่ว่ากระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกจะเป็นเช่นไร หากเยาวชนไทยสามารถพัฒนาตนเองบนวิถีชีวิตของความเป็นไทยจนถึงขีดสุดแล้วเมื่อนั้นการนำพาชาติการนำพาประเทศเข้าสู่สากลก็ไม่ใช่ความคิดหรือแค่ความหวังอีกต่อไป วิถีเยาวชน วิถีคนไทย วิถีในประชาคมอาเซียน สวัสดีครับ